อีหยังละบัด ยอมให้จับสำหรับหมวดอ๋อมฮ่าฮ่าไอ้บุญโฮมระวังก้อยฟาดนะจ๊ะ แฮ่แฮ่บ่าวยิ้มอีหยังเนาะหัวหยังเนาะบัดนี้ ไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายครับไอ้ปัญญาบ๊ายบายค่ะนอนหลับฝันดีเด้อไอ้ปัญญาเด้อเดี๋ยวน้องก็จะลงจากไลฟ์แล้วคือกันเนาะ เดี๋ยวหมูกระทะมาแล้วเราก็จะมีปาร์ตี้กัน <laughs> หมูกระทะยังไม่ตอบแชทเลยนะสั่งไว้แล้วแต่ยังไม่ตอบแชทเลยตอนนี้ มาอีกแล้วไอ้บุญกองบอกว่าสวัสดีอีกรอบครับผมสวัสดีทั้ง19คนค่ะ บายครับโชคดีมีความสุขทุกๆคน เช่นกันเด้อไอ้หลักเด้อขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีคุณยิ้มพี่สุริยาทักทายไอ้ยิ้มเด้อ ว่าไปข้ามไอ้รักยังบ่ทันได้แก่ครับ ไม่ <laughs> คือไปตัวที่เด็กกบเอ้ยส่งมาอย่างตัวนี้ น้องออมน่ารักจุงเบยหันดูว่าภาษาวัยรุ่นอีกแล้ว <laughs> โอ้ยคักแน่ <coughs> โอ้ย คอแหงเนาะ หันไปเบิ่งสาวๆเนี่ยจักหน่อยหนึ่งเนาะ จักหน่อยฮะก็จะลงจากไลฟ์แล้วนะหม้อกระทะพร้อมแล้วเด้อไอ้ทาด หม้อกระทะมาอยู่ตรงนี้หน้าแล้วนะ บายบายเด้อทุกๆคน ไปหาอาบน้ำก็นอนก่อนเด้อครับสาวๆสปองขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะไอ้สดใสเนาะ สวัสดีทั้ง19คนด้วยค่ะ พัดลมถืออยู่บ่ละออมเอ้ย
คือ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ใส่ไปมีลมไหลก่อน อาจารย์แค่มีจีใช่ป่ะ อยู่ใส่ละ เอมมี่มายัง
ยัง
อ๋อมีเลิก4 ทุ่มบ่
ไม่แน่ใจ น่าจะ ไม่รู้อ่ะมันเข้า11
ก็เข้าเร็วนี่ วันนี้นอนหลับฝันดีแน่ๆเห็นหน้าหมวดออมแล้วพุ่นน่ะโอ้ย น้องออมเป็นน้องสาวรัดจังบอเป็นน้องสาวใช่ไหมคะ
เป็นหลานค่ะ
เป็นน้องสาวรัดจังเปล่า
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานสาวค่ะทุกคน ขอโตไปเผาขยะก่อนเด้อยิ้มทีมงานมักแตกเฮาทุกคน สู้ๆจ้ายิ้มส่งกำลังใจไปให้เนาะ สบายดีผู้หมวดลุงไพศาลทักทายน้องอ๋อมนะคะ
ดีค่ะ
เว้าดังๆแน่ <laughs> มันบ่ได้ยิน สบายดีสาวอ๋อม ไอพรจันทร์สมุทรผู้บ่าวศรีสะเกษเนาะอำเภอปางกู่เนาะ
ดีค่ะ
คนบ้านเดียวกัน พอหอมปากหอมคอเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวจะโทร ถามรัดจังก่อนว่าจะเอาอะไรบ้างเนาะ ไอ้ทาดไอ้ทาด จัดหม้อกระทะมาแล้วนะคะ ขอบคุณอีกรอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกอย่างทุกอย่างเลยนะวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะ ขอบคุณทีมงานมาแตกทุกคนเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ไลฟ์สดตอนนี้เนาะ แล้วก็คนที่มาเบิ่งย้อนหลังเนาะ แล้วก็คนเขามาใหม่นะเนาะ มี FC เข้ามาใหม่หลายคนเลยวันนี้เนาะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายช่องปองสาวบ้านนาด้วยนะคะ อีหยังนะ <laughs> อ้ายคนป่าแล้วหน่อยใจว่าบ่เห็นเจ้าของส่องพู้นแล้ว ข่อยบอกให้จ้างข่อยขึ้นเวที สบายดีป้าปอง <laughs> น่ะมาเป็นน้องอีกแล้ว สาวนกสาว อีหยังเนาะ ไอ้สมศักดิ์ ไผก็ห้องป่าแล้วมหนาสาวๆมาออกซ่องเลยว่ะเป็นป่าเลย บ่าวยิ้มมาสิเด้ ต่อไปจะได้เอิ้นป้ารัดจังแล้วเด้อบัดนี้พุ่นนะระวังก้อยฟานก้อยฟานนะคะไอ้บุญโฮม <laughs> บายบายนะทุกคนขอให้นอนหลับฝันดีฝันดีมีเงินใส่เนาะมีความสุขกันทุกๆคนเลยจ้า